โอ้ยเอาไปนะคะ
ครับก็ต่อกันเลยนะ นี่ก็มาดูความเสียหายหลังจากน้ำลดนะจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ก็เส้นทางก็ ยังวิ่งได้อยู่นะเส้นนี้ ผมไม่รู้เส้นนี้เส้นเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะ
เขาน้อย ซอยเขาน้อย
นะเส้นเขาน้อยนะ ก็ถนนไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะ แหมขับช้ามันจะช้าก็ช้านะโชเฟอร์มันจะเร็วก็เร็วนะ
รีบไปไหนอ่ะ
งงกับมันจริงๆเลย
รีบไปไหนจะให้แล้วกันนั้น
อืม นี่น้ำก็ท่วมฝั่งนี้นะ
คือ น้ำท่วมมาล่วง สงสัยยาจะโวหนึ่งมาแล้วนะ
โอ้เตียนคลิปกันเลยทีเดียวเชียว เฮ้ยเขาล่มหมดแล้ว นี่เป็นแบงค์ที่แมคโครนะ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งสามนะมากวาดนะ แล้วก็ แอล สี่เจ็ด ไถนะนี่นี่ไถเองนะ โดยตากล้องนะถือว่าไถแบบยับยับนะ ไถแบบไม่มีประสบการณ์กันเลยทีเดียวเชียวนี่ขวามือนี่นะเอาเลี้ยวเข้าไปเลย นี่แปลงข้างหน้าที่มีแมคโครอยู่นะเขาก็จะปลูกทุเรียนนะแต่เราไม่ปลูกนะเราปลูกปาล์มดีกว่านะ เราไม่เก่งเรื่องทุเรียนนะ ทำมันก็เป็นด้วย นะกูกูโคตรใหญ่เลยนะ แต่เราก็ไม่ได้ขุดอะไรนะเพราะว่างบประมาณน้อยนะ ก็น้ำเยอะอีกแล้วเช่นเคยนะแปลงนี้ เข้าไป เพื่อ
ทำอะไรทำอะไรเนี่ย ไม่รู้รถใครอยู่
รอยรถเราหรือเปล่า
อะ
ค่อยๆครับค่อยๆนะ
รถใคร
ค่อยๆครับ
รถใคร
รอยรถเราหรือเปล่าตอนที่บรรทุกปลามา ค่อยๆครับค่อยๆ โอ้โห ท่อน้ำเต็มแปลงเลยนะนี่ ก็บรรทุกกันอย่างประมาณแน่นอนนะถ้าน้ำยังไม่ลงนะนี่
โอ้หลวง
น้ำเต็มแปลงเลยนะ รกก็รก ฟูไฮแล้วใช่ไหม นี่ใช้โหมดฟูไฮนะ <coughs>
ขนาดรถเรายัง
ยังลื่นเลยนะนี่
ทางมาเลยเออ
โอ้น้ำเต็มเลยนะ
หรือว่า ถ้ายังไม่ลงตกมาเพิ่มก็น่าจะไม่เป็นอะไรมั้ง
ค่อยๆก็ได้นะเพราะผมถ่าย
มันน่าจะติดหญ้านะไปไม่ไหวเนี่ยเลยนะถ้าหญ้ามันรกเกิน
น้ำเพียบนะ น้ำเต็มสวนกันเลยแต่เดียวเชียว
ทำอะไรนะ
แม่ เห็นแล้วครับ ก็เปียกดีนะเปียกทั้งสวนเลยมัน โอเคนะครับว้าวจะประมาณนี้กัน สั้นๆนะคลิปนี้ไปกลับแล้ว ก็เปียกใช้ได้ นะรอแห้งนะอาทิตย์ นะไม่รู้ว่าแห้งทันหรือเปล่านะ
ตรงนี้เขาขุดด้วยไม่ได้ขุด
ก็จะตัดปาล์มแล้วนะ
ตรงนี้ขุดเหรอ
เขาขุด โอเคนะคลิปนี้ก็สั้นๆนะ
ขุดไม่ลึกแต่ว่า ไม่จะขุดลึก
ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะแล้วเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม